ฮัลโหล ฮัลโหล ท่านผู้ชม ฮะ อ่ะ สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับ หยองเองในช่องโคตรหยองเรามาแวะเวียนกับเกมที่ไม่ค่อยได้เล่นกันหน่อยนะครับ วันนี้มาล่าสี่ทองนะครับผมงงไหม ใครเล่นเกมนี้จะเข้าใจคำว่าสี่ทองอยู่แล้วนะครับผม ทุนสามพัน อ่ะเป็นสิบห้าก่อน <coughs> bet สิบห้าก่อน เปิดเทอร์โบด้วย ห้าสิบหมุนนะครับ อ่ะละ ถ้าใครสงสัยในเรื่องของ bet นะครับผม แต่ละที่ bet มันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างไอตัวเนี้ย ก็ในมีก็แกน bet จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เออ อย่างสาวถ้ำก็มี bet สิบสองด้วยนะครับผม แล้วก็บางที่มันก็มี bet ที่เป็นเรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ ยี่สิบ นะ เพราะงั้นไม่ต้องงงกันนะครับ ผมมี ผมเล่นอยู่หลายที่นะ อ่ะ ล่าสี่ทอง เกมนี้น่าจะเข้าใจกันคืออะไรนะครับ เวลามันเข้าฟรี มันก็จะได้ Y ไปเติมเติมเติม แล้วก็เปลี่ยนตัวทั้งสี่ตัวเนี่ย เป็นสีทอง เป็น Y นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีไหม คือไม่ได้เล่นนานแล้ว หายไปจากหน้าช่องเลยไอเกมเนี้ยนะครับ เพราะว่าลงทีไรแล้ววิวไม่ค่อยดีนะครับ แต่ผมไม่แคร์วิวแล้วกัน เอาโทษโทษ ไม่หมายถึงว่าอยากเล่นเกมไหนก็เล่นนะครับผม อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูเกมแปลกๆเหมือนกันนะครับ เราก็ไม่ต้อง อื้อหือ ถ้าอยากได้วิวก็เล่นสาวถ้ำแค่นั้นนะ คนดูก็ดูแล้วใช่ไหมล่ะ เออ ทีนี้เราเล่นเกมอื่นบ้างนะครับ หลากหลาย หลากหลายท่านผู้ชม เข้าฟรีก่อนนะ ค่อย ค่อยจะเห็นว่ามันเป็นยังไง เฉียดไปดอกหนึ่ง เงียบเลยแหละ <coughs> ยังไม่เพิ่มนะครับ จะยังไม่เพิ่มเบ็ด เดี๋ยวลากกันไปยาวๆกันก่อน อุ้ยเนี่ยสองตัวบ่อยนะ จะแตกได้มันต้องเข้าฟรีว่ะ อืม อ่ะไปต่อก่อนนะครับ สักแปดสิบหมุนไปเลย หายไปละห้าร้อยโอเค เงียบกริบ มาถูกเกมไหมเนี่ยท่านผู้ชม เอ่อ อีกหลายเกมเลยที่อยากเล่นนะครับผม มีแจ็คฟอร์ดก็อยากเล่นนะ ไอ้ซันต้า ซันต้าก็อยากเล่นนะครับ เอ่อ มิสเตอร์ฮาโลวีนก็มีนะครับ เออ หลายเกมที่แบบลองไปนั่งไล่ดูแล้วนะครับ ที่แบบว่าเราแทบจะไม่ได้เล่นเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนดูด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเกมไม่ฮิตอะนะ แต่เราจะหยิบมาเล่นท่านผู้ชมนะ มีฉีกครับผม เออ เดี๋ยววันนี้ พรุ่งนี้ แล้ววันต่อๆไปคลิปเช้าเราจะหยิบเกมแปลกๆพวกนี้มาเล่นกันก่อนนะครับ เติมเดียวนะ แต่เติมเดียวนะ แบบว่าจะไม่เติมย้ำทุนนะ คือแตกก็แตกไม่แตกแบบ จะไม่แตกแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ จะไม่มีคอมโบเลยก็ช่าง ก็จะลงไปเลยนะผู้ชมนะครับ ไม่ ไม่ติดนะ ว่าจะออกมารูปแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นเกมพวกนี้นะครับ จะเติมเดียวเลย นี่อย่างตอนนี้จะหมดแล้ว แมว ต้องเข้าแล้วแหละ ขอสักฟรีก็ยังดีวะ ในหนึ่งคลิป โอ้โห ไปแล้วครับ ตายแล้ว สวย อย่างดีวะ เอมา หายไปพันหนึ่งแย่แล้วแบบนี้ โอ้โห ไม่ work แล้วล่ะท่านผู้ชม มันไม่เข้าฟรีอะไรเลยวะ อาเบทยี่สิบสี่ไป ไหวไหม มา <coughs> ไม่ได้อะไรจริงเหรอวะ น่าเกลียดเวอร์ บาสท่านผู้ชม ฟรีไม่เข้า big win ไม่มีนะครับ combo นิดหน่อยยังไม่เห็นนะครับผม นี่คลิปแรกนะที่จะหยิบเกมแปลกมาเล่น ไอ้เหี้ยละ ทรงไม่ได้ไปต่อ มาและ รอดและ รอดและ โอเค สีทอง ต้องสีทองว่ะ ยังไงต้องสีทองว่ะวันนี้ไป ทองแรกมาก่อน แม่งวายไม่ลง ขอวายหน่อย อุ้ย หนึ่ง สอง สาม สามตัวนะครับ ได้หนึ่งทอง แล้วก็จะได้บวกสองหมุนด้วย โอ้โห ยากแล้วทีนี้ มาทีละตัว ไม่ค่อยจะเข้าซะด้วย ลง โอ้ เชี่ยแล้ว ยากเลยแบบนี้ เหลือสามหมุนครับ อ่า ได้มาทองแรก โอ้โห เอาหนึ่งทองไม่ทันถ้าไม่ลงสองดอกนี้ ต้องมาแบบสองเลย สองเลย โอ้โห ไม่มีด้วยท่านผู้ชม หาย อย่าว่าแต่สี่ทองเลย ทองที่สองยังไม่มาเลยครับ กว่าจะเข้าฟรีได้นะครับ เข้าไปแล้วอย่างโง่ ยากเลย โอ้โห นี่เพิ่มเบ็ดสู้แล้วนะ หาทำไปวะ <coughs> อ่ะจิ้มจิ้มกันเข้ามา คอมเมนต์กันเข้ามา เกมต่อไปเกมอะไรดี ให้ผมพูดก่อนไหม หุยหุยหุยได้อีกฟรีนึง เอา สวย เอ่อ แจ็คฟอสนะครับ หรือแซนต้า แล้วก็มิสเตอร์ฮาโลวีน เอาอะไร หรือจะเป็นเกมอะไรนะ เกมคีบตุ๊กตา เออ เนี่ย เกมพวกเนี้ยนะครับ ที่เราแบบไม่ค่อยเล่น ไม่ค่อยสนใจมันเนี่ย นะครับ คอมเมนต์มา เดี๋ยวจะลองไปเล่นดูนะครับผม มา เฮ้ย อันนี้น่าสนใจว่ะ ประมาณ สามพัน อันนี้น่าสนใจทองแรกมาเร็วมาก สวยมาก นับหนึ่ง อีกสองวายก็จะเป็นทองที่สองแล้วท่านผู้ชม นับสอง โอเค มาแล้ว สองทอง ทำไมมันเอาตัวนี้มาก่อน เอาดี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  เก็บไปก่อนนะครับ เก็บไปก่อนนะครับ ได้อยู่ดอกนี้ โอเค ขอวายด้วยครับผม โอ้โห อือหือ เหมือนล็อกไว้ ไม่มีสักวาย ไม่ ไม่มีจริงว่ะ เอาจริง สามหมุนแล้ว ไม่มีจริงอ่ะ เอา ป๊าด ท่านผู้ชม ไม่มีจริงๆครับ กรี๊ดเลย ดอกนี้กรี๊ดเลย เพิ่มเบ็ดสู้หน่อย เอาไปเลยท่านผู้ชม สามหกสี่สองไป เพิ่มเดือดๆไปเลยนะครับ สู้ตรงนี้ อุ้ย โอ้ นึกว่าเข้าฟรีไม่เข้า พันเจ็ดครับ <coughs> อืม ไป อุ๊ย โอ้โห วาย นึกว่า scatter คล้ายๆกัน มาอีกก็ฟรีน่ะ เลยไปแล้ว <coughs> ไม่น่าลงนะครับ ก็ฟรียากเหมือนกันนะเนี่ย อืม เรียบร้อย หมด โอ้โห เดี๋ยวเจอกันซื้อไปเรื่อยครับ วันนี้อย่างที่บอกนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาท่านผู้ชมนะครับ อยากเห็นเกมไหนนะครับ ที่แบบว่าเราไม่ค่อยเล่นลงในช่องเนี่ยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะไป จิ้มมาให้ดูนะครับ ส่วนวันนี้ เอาอย่างน้อยได้เห็นสองฟรี เท่านั้นแหละ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายทุกคนครับ เจอกันครับ